เอาบาดนี้จังเป็นจังอีกแล้วครับช็อตนี้จุ่มนี่
เพิ่นหักเองเด้อพี่น้อง
เพิ่นหักนาสิไม้ทับเพิ่นครับ
แม่นค่ะ
ให้พี่น้องเบิ่ง
แมงกินนั่น
ดอกแรกของจุ่มนี้ก่อนปุ้ย
บ่แม่นดอกน้อยๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ จังแฮง
ไข่งามแฮง
ดอกเท่ากำปั้นข้อน้ำมนต์พี่นะ
มามามาย้ำมาพี่ปะนี่นี่ อุ้ย หมายเบิ่งก่อน <laughs> สะอ่อนเห็ด
ย่านบ่ได้บายบ่
สู้นเบิ่งซะก่อน อุ้ยมันดอกงามดอกกลมแฮงครับพี่น้อง คักแฮงมื้อนี้ ระโงกขาว ข้างในก็มีเด้อครับพี่น้องพุ่นขย้อนเขาเจ้ามาส่องเอายามกลางคืนถือแสงไฟเหลื่อมมาบๆครับพี่น้อง เอาข้างในก็ได้
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันกับเฮาคนตกปลาหาเห็ดพี่น้อง มื้อนี้วันที่26พฤษภาคม68พี่น้อง มาฮอดป่าแล้วมาเด้อมาเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี FC ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมพ้อกันยามมื้อเช้ามื้อนี้ก็เข้าป่าเห็ดคือเก่าครับพี่น้องครับ เปิดคลิปอยู่นี่กับพ้อเห็ดอยู่นี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ระโงกขาว โอ้ย จักไข่จักจุ่มเนาะป่าน
2 4 6 6ดอกพี่น้องโอ้ย
เอา พาพ่อแม่พี่น้องเก็บข้างทางเลยก็แล้วกัน ข้างทางอีหลีเด้อครับพี่น้อง
ข้างทางอีหลีพี่น้อง
นี่ผมจอดรถ <laughs> เอาความมัน บ่มีไผฮู้เนาะพี่น้องอาจสิอยู่ข้างทางหรืออยู่ป่าลึกก็บ่ฮู้คือกันครับ
เอาเลยเอาเลย
มันหมานจุ่มแรกแหกมันครับผม
เอายับกระตามาให้ข่อยแหน่
เพิ่นลอยเก็บมานำแน่แหละเด้อครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเพิ่นครับเพิ่นเข้าไปเบิ่งห่มผู้เดียวเพิ่น เอาช็อตนี่แหละ
มานมานมานเอิ้นมืออ้วนพวกเด้อ เต็มกระบุงเต็มกระตา
เคลียร์เอาเองนะขี้ดินอย่ามันพื้อ
เฮียอยู่ค่ะ
คันเอาดินออกบ่เบิดนี่
พื้อไว้
พื้อไว้เด้อครับพี่น้องเห็ดระโงกนี่ ถูกน้ำฝนแห้งไวครับ คันบ่ได้เก็บคันบ่เห็นนี่โอ้ยอีกบ่พอข้าวกับพื้อบานโลดครับพี่น้อง
ซุเทื่อบ่ได้เก็บได้บ่อนนี้พี่น้อง
แม่นครับ
พูนเก็บทางโพนพูนเพิ่นไหลลงมาบ่จักคือ เสือไหลลงมาเลย
เชื่อแล้วแต่เพิ่นสิดีดไปล่ะครับพี่น้อง
จั่งไปเล็มอีกเทื่อนึงอยู่บ้าน
โอ้ย ตัวนี้เกือบชำรุด แต่ว่าก็ยังงามอยู่
แม่น
เมื่อคืนเขาเจ้าก็เข้ามาไต่มาส่องเอาอยู่เด้ครับพี่น้อง
มันบ่ทันโผล่เนาะ
แต่มันน่าสิบ่โผล่ครับ อย่างที่ผมเว้านั่นล่ะครับพี่น้อง คันถืกน้ำฝนนั่นไว
หักแล้ว ปอกตีนออกแล้ว อุ้ย ดอกนี้ที่ละพี่น้องเอ้ย
ตูมใหญ่แฮงครับผม ระโงกขาว ไปครับพี่น้อง หาเลาะเบิ่งอีกในฮ่มนี่ เทื่อมีอีกครับ พ้อเห็ดเผิ้งส้ม หรือว่าเห็ดเผิ้งติ้วครับพี่น้อง เห็ดส้มติ้วนั่นแหละครับ ส้มพอดีแซ่บ ส้มบ่แฮงเด้อครับผม ดอกงามๆครับพี่น้อง มีอีกครับทางนี้ครับ มีดอกน้อยนำเด้อครับผม ดอกน้อยสิบ่เอาเด้อครับ เอาได้สองดอกครับผม ดอกน้อยนี่สิจ่งไว้ครับผม เห็ดเผิ้งซาด หรือว่าเห็ดเผิ้งหน้าห่อครับ พ้อเห็ดเผิ้งติ้วอีกคือเก่าครับพี่น้อง เผิ้งติ้วเผิ้งส้ม เอาไปแกงนี่รสชาติเพิ่นสิบ่เปรี้ยวแฮงเด้อครับพี่น้อง เปรี้ยวพอดีแซ่บ หรือว่าส้ม ส้มพอดีครับพี่น้อง แกงแซ่บครับผม เห็ดเผิ้งเลือด เผิ้งขาลายครับพี่น้อง ดอกงามๆครับผม เห็ดเผิ้งหวายครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวายหรือว่าเห็ดขมขาลายนั่นแหละครับพี่น้องครับ ดอกงามอยู่ครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ก็บ่เต็มดอกเด้อครับพี่น้อง ได้เสี้ยวเดียวครับผม จักแม่นหยังกินเพิ่น หอยบ่จัก แนมก็ยาก พื้นก็สีดำๆซุ่มๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับผม อีกสองดอกครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับ ดอกนั่นน่ะสิบ่ได้ครับพี่น้อง เพิ่นเปื่อยแล้วครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ว่าสิให้แม่น้ำมนต์มาเก็บ พู้น เพิ่นก็เห็นคือกัน เพิ่นเก็บอยู่หั่นครับพี่น้อง งมงัวงมงัวผู้เดียวเพิ่น มีอีกอยู่เด้อครับพี่น้อง อยู่ในหั่นครับ เอาบาดนี้จังเป็นจังอีกแล้วครับช็อตนี้จุ่มนี่
เพิ่นหักเองเด้อพี่น้อง
เพิ่นหักน่าสิไม้ทับเพิ่นครับ
แม่นค่ะ
ให้พี่น้องเบิ่ง
แมงกินนั่น
ดอกแรกของจุ่มนี้ก่อนปุ้ย
บ่แม่นดอกน้อยๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ จังแฮง
ไข่งามแฮง
ดอกเท่ากำปั้นพ่อน้ำมนต์พี่นะ
มามามาย้ำมาพี่บัดนี้นี่ อุ้ย หมายเบิ่งก่อน <laughs> สะออนเห็ด
ย่านบ่ได้ ย่านบ่ได้บายบ่
ซูนเบิ่งซะก่อน อุ้ยมันดอกงามดอกกลมแฮงครับพี่น้อง คักแฮงมื้อนี้ ระโงกขาว ข้างในก็มีเด้อครับพี่น้องพุ่นขย้อนเขาเจ้ามาส่องเอายามกลางคืนถูกแสงไฟเหลื่อมมาบๆครับพี่น้อง เอาข้างในก็ได้
หาก่อน
แตกแถวครับดอกนั้นบ่อยู่นำหมู่
นักเรียนแตกแถว
นักเรียนขี้ดื้อ อุ้ยจั่งใดก็สะออนซองดอกนี้แฮงพุ่น กลมมินลิน งาม
มื้อนี้งามเนาะ
นางเอกเลยมื้อนี้ อุ้ยคักแฮงคักแฮง
นะหมานส่ำนี้ก็ดี
ตอนเป็นไข่คือสิใหญ่คือสิยาวคัก
แม่ มื้อนี้หมานส่ำนี้ก็ดีใจคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นครับ
พ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์นะ
ความหมาน แต่ละคนบ่คือกันครับพี่น้องบางคนก็หมานหลายหมานน้อยบ่คือกันครับแล้วแต่โชคแต่ดวงครับผม
ของเฮามาหาบ่ได้
พู้นไปข้างพู้นครับพี่น้องไปข้างพู้นครับ
มาเอาพี่น้อง
เอาสองเอื้อยน้องนี่บัด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
คักแฮง เอา เอ
กำลังเก็บ้เห็ดบ้านเจ้าของจังขนาดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ย ดอกงามอีหลีครับ
พุ่นน่ะ
พู้น บ่แม่นไม้ตีฆ้องเอาโลดครับพี่น้อง เอาไปเอาไข่ตัวนั้นบัดนี้ พู้นขาวโอกโลกอยู่ครับพี่น้อง
อยู่ผู้เดียวค่ะ
อยู่เทิงหมู่คือกันแตกแถวคือกันครับ กำลังมืนตากำลังออกจากไข่
สีขาวพี่น้อง
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นครับพี่น้อง หาเบิ่งอีกครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ออกจากป่าเห็ดแล้วเด้อครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับว่าหมานบ่มื้อนี้ ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็ตาแม่น้ำมนต์เด้อครับผม เบิ่งเห็ดระโงกขาวครับพี่น้องบุ้ย กลมมินลิน ดอกงามอีหลีครับผมอยู่ข้างล่างก็มีเด้อครับเป็นเห็ดรวมครับข้างล่าง ส่วนของพ่อน้ำมนต์นี่ก็เห็ดรวมเหมือนกันครับส่วนมากเป็นเห็ดเผิ่ง เผิ่งขมเผิ่งขาลายก็มีเห็ดระโงกบานนำครับผม เห็ดเผิ่งบักหว่าก็มีเด้อครับพี่น้อง ดึงขึ้นมาบ่ได้ดอกพี่น้อง มันทับกันแล้วครับ สรุปแล้วก็ถือว่าหมานเด้อครับพี่น้องครับ หมานสุดๆก็คือสิแม่นละโงกขาวนี่แหละครับพี่น้อง ดอกกลมๆใหญ่ๆ ตูมใหญ่ๆครับผม หมานอยู่ครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าได้ ถือว่าหมานอยู่ครับผม แต่ว่าคนก็หลายหลายครับพี่น้อง ส่วนแม่น้ำมนต์นั่น ไปจอบเบิ่งเห็ดเผิ้งคามใกล้ๆหม่องพ่อน้ำมนต์นั่งอยู่ตอนนี้แหละครับผม จั่งใดก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากติดตามไว้นำเด้อครับผม สำหรับช่องคนตกปลาหาเห็ด มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ไปก่อนครับ สวัสดีครับ